ขอโทษหลายๆเด้อ ให้เว้าเนี่ยเถาะ ปีใหม่ก็บ่ได้รำสงกรานต์ก็บ่ได้รำปกติแล้วแต่ละปีละปีข้อยสิได้หลายที่สุด ให้ขอโทษเด้อบัดนี้ แม่นว่าคุณนายคัดฟังเอาถอดบ่โควิดสาดสัวพวมกำลังสีซัวมึงผ่านมาเที่ยวมัวนาขึ้นกว่าเดิมพวมสิเริ่มออกแอวหากินกูโดดเวียนน้ำมึงนายบ่โควิดเดเพกะเพเข้าเนี่ยข้าวนี่บ่จักหนีจักสินลบปิ่นลบไป ลบไปนี่น้อยๆใหญ่ๆงวดรถงวดเรือขึ้นขึ้นมาแล้วเหลือใจเด้พรใหญ่แม่นนั่นแล้วพวกนั้นมีอำนาจใหญ่ อำนาจใหญ่มีเงินเดือนกินพวกเศร้าดินมีแต่จอดกับจอดมีแต่ทุกข์คำมอดจากสิกินหยังเศรษฐกิจมันพังไปทั่วประเทศ ให้ละพี่น้องสังเกตว่าเป็นน้ำหยังเศรษฐกิจมันพังย้อนผู้นำหน้าโง่นั่งโจโคกับบ่มีทางไป นั่งโจโคกับบ่มีทางไปเศรษฐกิจมันไล่ มันไล่มีแต่สั่งกับสั่งบะโควิดไหลหลังเข้าสู่เมืองไทยไป ทางใดนี่จังแม่นลำบากปิดดังปิดปากหนหูหนหวยมีตั้งแต่กับช่วยมีแต่ช่วยกับช่วยมาปีกลัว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 ย้อนผู้นำสัวสัวละบ่แก้ปัญหาบัดภาษีนั่นหน้าขึ้นหน้าไวไว ไวไวขึ้นหน้าไวไว นี่ข่อยก็ทบ